สวัสดีค่ะ เพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรนะคะ วันนี้อยู่กับอาจารย์เดลที่ศาลหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันเกิดของอาจารย์อายุครบ 47 ปี พรุ่งนี้ก็ย่างเข้า 48 แล้วนะคะ ก็อันดับแรกเลย อาจารย์จะมาบอกวิธีนะคะ ว่าถ้าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณนะคะ สิ่งแรกเลยพอตื่นขึ้นมา อาจจะขอพรกับบิดามารดาก่อน คนสำคัญของเราก่อน หลังจากนั้นอีกอันหนึ่งที่ควรทำเลยนะคะ ก็คือคุณอยู่จังหวัดไหน อยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ ให้คุณไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อนเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะท่านเป็นเจ้าเมืองที่คุณมาอาศัยทำมาหากินในเมืองของท่าน แน่นอกมาก <laughs> ก็จะบอกว่าพลังดีมากๆเลยตั้งแต่อาจารย์เดินเข้ามานะคะ ตั้งแต่อาจารย์เดินเข้ามาตั้งแต่ตรงนู้นนะคะ หอสวรรค์น่ะ คือวันนี้ตั้งใจมากๆเลยว่าวันนี้จะต้องมาไหว้สักการะศาลหลักเมืองเพื่อขอพรอันเป็นมงคลในวันเกิดนะคะ แล้ววันนี้อาจารย์ก็ทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือมาไหว้เพื่อฝากเนื้อฝากตัวกับท่านขอพรอันเป็นสิริมงคลกับท่าน จุดๆนี้นะคะ หลายๆ คนอาจจะบอกวันเกิดทีนึงเราควรจะไปวัดทำบุญอันนี้ก็ถูกต้องนะคะ แต่อาจารย์พยายามจะลองศาสตร์อื่น ๆ เพื่อจะได้ทดสอบว่าสิ่งที่อาจารย์คิดมาตลอดอ่ะมันถูกต้องไหมนะคะ ดังนั้นวันนี้บอกเลยว่าเป็นพลังที่ดีมากๆ เพราะอาจารย์มาไหว้บ่อยนะคะ แต่วันนี้เป็นพลังที่แบบแรงสุดๆเลยตั้งแต่ลงรถเลยค่ะ พอลงรถมาถึง เราก็ซื้อผลไม้นะคะ วันนี้อาจารย์ซื้อส้มแล้วก็ซื้อแอปเปิลแล้วก็องุ่นเขียวนะคะ
เดี๋ยวไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองเสร็จเรียบร้อยนะครับ เชิญทุกท่านนะครับไปทานข้าวต้มข้าวสวย อาหารเจร้อนๆครับที่โรงครัวเจ้าพ่อ
โอเค
ครับอยู่ด้านทิศเหนือครับ
ค่ะ ทีนี้ พออาจารย์มาถึงนะคะอาจารย์ก็เข้าไปไหว้สักการะ
ชั้นล่างของศาลาเทียนันเหมินครับ
ด้านในนะคะพอไหว้สักการะแล้วเอ่ยชื่อ
เดี๋ยวเชิญชวนทุกท่านนะครับเดี๋ยวไหว้เจ้าพ่อเสร็จแล้วไปทานข้าวต้มกันข้าวต้มข้าวสวยอาหารเจ
ค่ะ
ผักบุ้งไฟแดงครับจับฉ่าย
โอเคเลย
ครับชายข้าวต้มเจ้าพ่อถ้วยเดียวมีสุขภาพที่แข็งแรงอายุที่ยืนยาวครับเชิญชวนทุกท่านครับ
โอ้เฮงจังเลย เดี๋ยวต้องไปกินแล้วล่ะ ก็จะบอกว่าอาจารย์ก็มาขอพรกับเจ้าพ่อศาลหลักเมืองนะคะ เพราะว่าอาจารย์ได้เข้ามาอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรี ถ้าปีนี้ก็เปรียบเทียบที่ 10 กว่าแล้วนะคะ ที่ท่านอนุญาตให้อาจารย์ได้เข้ามาทำมาหากินในบ้านเมืองนี้ ดังนั้นจุดสำคัญเลยไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม จังหวัดไหนก็ตามนะคะ ในอำเภอในตำบลในจังหวัดจะมีศาลหลักเมือง จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง หรือคุณตาคุณยายเจ้าที่ประจำเมือง ดังนั้นมารยาทที่ดีที่สุดคือคุณไปขอพรท่าน ไปบอกกล่าวท่านว่าคุณเป็นใคร คุณขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ คุณตาคุณยาย ขอบคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่อนุญาต ให้หนูให้ข้าพเจ้าได้เข้ามาอยู่อาศัยทำมาหากินในบ้านเมืองนี้ ข้าพเจ้าขอฝากเนื้อฝากตัว ขอให้ข้าพเจ้าทำกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองเปิดทางทำมาหากินให้แก่ลูก อันนี้เป็นสิ่งที่มงคลที่สุดนะคะ ดังนั้นอาจารย์จะแนะนำเลยนะคะ หลายคนมากๆไปอยู่ในเมืองที่ใหญ่ๆที่มีของมงคล แต่ปรากฏว่าไม่เคยเลยที่จะไปไหว้ศาลหลักเมือง อาจารย์เลยอยากจะแนะนำในคลิปนี้นะคะว่าถ้าวันนี้เป็นวันมงคลของคุณ เป็นวันเกิดของคุณ หรือเป็นวันที่ วันหยุดแล้วต้องการพาลูกหลานไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์แนะนำให้มาที่ศาลหลักเมืองนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนก็ตาม และอย่างที่บอกนะคะว่า สุพรรณบุรีเป็นเมืองของเชื้อสายจีน โดยเฉพาะท่านบรรหารนะคะ ท่านได้สร้างสถานที่แห่งนี้ไว้เพราะท่านมีความระลึกถึงบ้านเมืองของท่านที่ท่านจากมานะคะ แล้วก็คนเชื้อสายจีนในประเทศไทยก็เหมือนเป็นพี่น้องกัน แล้วมีความเชื่อมโยงโดยสายสัมพันธ์กันลึกๆอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นในประเทศไทยทั่วประเทศไทยนะคะ ก็จะมีสถานที่แบบนี้แหละค่ะ เยอะมากๆเลย ดังนั้นทุกคนไม่ว่าคุณจะมีเชื้อสายจีนไหมหรือคุณจะไม่มีนะคะ อาจารย์บอกเลยว่าเปรียบเสมือนวัดวัดหนึ่ง สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานหรือประทับของบรรดาเซียน เซียนแปลว่าผู้ที่มีบารมี ผู้ที่มีศีลมีสัตย์ผู้ที่มีบุญญาธิการ ผู้ที่มีจิตใจเอื้ออารี ดังนั้นถ้าคุณมามีมารยาทในการเข้ามาขอพร เข้ามาสักการะท่าน จะทำอะไรจะขยายกิจการจะเปิดร้าน หรือว่าจะเดินทางไกลอย่างน้อยนะคะ มาบอกกล่าวท่านให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครอง ยิ่งถ้าคุณกำลังจะมาทำเปิดกิจการงาน เปิดร้านอาหาร เปิดทำกิจการในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง อันดับแรกเลยอาจารย์แนะนำเลยนะคะ ให้มาไหว้ที่ศาลหลักเมืองก่อนเลย บอกกล่าวชื่อของเราก่อนเลย เราชื่ออะไรนามสกุลอะไร มาจากที่ไหนแล้วก็มาขอขอบคุณท่าน เนี่ยจากนี้ไปลูกจะขอมาอาศัยบ้านเมืองของท่านเพื่อทำมาหากิน เปิดร้านนั้นเปิดร้านนี้พูดกล่าวท่านไป มันเป็นมารยาทที่ดีและบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัวเรา ท่านรับรู้เรื่องนี้นะคะ แล้วท่านก็พร้อมที่จะดูแลเราและให้พรเรา หากเรารู้ที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ดังนั้นวันนี้เป็นวันเกิดอาจารย์ครบ 47 ปีเต็มนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้จะ 48 แล้วนะคะ ก็ขอขอบพระคุณลูกศิษย์ทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ อวยพรมาแล้วก็มีบางกลุ่มนะคะ ให้พรอาจารย์ตั้งแต่เมื่อวานและให้ของขวัญเยอะมากๆ ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย ถือว่าเป็นวันเกิดอีกปีหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นี่เลยค่ะ สารถีนี่เลย ราชรถมาเกย นี่เลยค่ะ เจ้าของที่ถูกหวย4งวดติด และครั้งสุดท้ายที่ไหว้ปู่ได้เงินหลักเกือบ 5-6 หมื่น วันนี้อยู่ๆตอนเช้าโทรหาอาจารย์ค่ะ พอโทรหาอาจารย์เสร็จอาจารย์บอกคุณว่างไหม ไปไหว้พระกับอาจารย์หน่อยสิวันนี้วันเกิดอาจารย์ อาจารย์อยากจะมาทำบุญ ดังนั้น ก็เลยขับรถมาหาอาจารย์เลย แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเช้าเราไปไถ่ชีวิตปลาจากกระชังแล้วนะคะ แล้วก็มาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลหลักเมืองของจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วนะคะ และหลังจากนี้ไปเดี๋ยวอาจารย์จะเดินทางไปถวายไตรจีวรแล้วปล่อยปลาลงน้ำนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วตอนบ่ายนะคะ ถ้าอาจารย์มีเวลาเหลือ อาจารย์จะไปซื้อขนมนมเนยแล้วเอาไปแจกให้กับเด็กในปั๊มน้ำมันนะคะ ดังนั้นวันนี้เป็นวันมงคลอีกวันหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นคลิปพิเศษอีกวันหนึ่งที่อาจารย์อยากจะมาให้ความรู้ดีๆกับทุกคนนะคะ อาจารย์ขอให้ทุกๆคนเฮงๆปังๆในกิจการงานที่ทำและรอดปลอดภัยจากโรคร้ายนะคะ อีกไม่นานแล้วค่ะ ไม่เกินสิ้นปีนี้นะคะ เราจะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่เกี่ยวกับเชื้อโรคนะคะ เพราะว่าไม่นานนี้มนุษยชาติจะสามารถสู้รบปรบมือกับโรคร้ายนี้ได้ อาจารย์ขออวยพรให้คำทำนายของอาจารย์เป็นจริงนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับเบิร์ธเดย์ปีนี้กับทุกๆคนนะคะ ขอบพระคุณจริงๆค่ะ